พี่สาวก็เป็นนักกีฬาทีมของโรงเรียนเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่า ณวันหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นได้เนี่ยก็ขอแค่ไปซ้อมและด้วยอีกอย่างคือในทีมเนี่ยลุงเป็นครูพละแล้วก็เป็น โค้ชประจำทีมโรงเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายว่าขอไปร่วมเล่นได้ง่ายขึ้นแต่ว่าไม่ได้ใช้เส้นตัวเองในการเป็นหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝึกเหมือนคนอื่นเพราะว่าณตอนนั้นคือก็ไม่ได้มีแค่เรา
อืม อื
ใช่ค่ะแล้วตอนเด็กๆคือหนูตัวเล็กมาก
ม ตัวเล็กแต่ว่าตะกี้เดินเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหอุ้ยโอ้แน่นอนเหมือนนักบาสอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ต้องตัวสูงใช่ไหมชมพู่สูงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ใช่ 173ค่ะ
173 อ๋อแต่ว่าตอนเด็กๆตอนนั้นก็ยังไม่ได้สูงเหรอ
ค่ะ ไม่สูงเลยค่ะไม่สูงเลยค่ะประมาณตอนเด็กๆที่จำได้คือน่าจะ143เซนติเมตรถือว่าตัวเล็กมากๆนะคะ
สำหรับ8 ขวบอาก็ไม่รู้ว่ามันควรจะเท่าไหร่นะเอา
ค่ะ
นับว่าก็
ก็ณตอนนั้นที่เพื่อนในทีมก็รู้สึกมีคนสูงกว่าหนูเยอะมากเลยค่ะในระดับประถมเองอะค่ะ
อ๋อเหรอ อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้การกีฬาเนี่ยเวลาจะ เล่นในระดับ ชาติระดับโปรอะไรขึ้นมาเขาต้องเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆกันทั้งนั้นเลยป่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าดูจาก เฉลี่ยแล้วนะคะก็น่าจะเริ่มจากเด็กๆเลยน่าจะเป็นแบบ8ขวบ7ขวบหรือ10ขวบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะต้องมีพื้นฐานแบบการปูพื้นฐานเนี่ยระดับเด็กๆเลยซึ่งแมตช์แข่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีตั้งแต่เด็กๆเช่นกัน
อืม อืม
แล้วก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆส่วนช่วงระยะเวลาที่จะประมาณแบบมัธยมเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงที่ต้องร่างกายแข็งแรงมากๆที่จะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองถนัดสิ่งไหนถนัดตรงนี้หรือเปล่า
อืม อืม อืม
เหมาะกับตรงนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เกิดเป็นนายจ้างยุคนี้ไม่ง่ายนะครับ ขยัน อดทน สู้งาน ให้ธุรกิจไปได้ ลูกจ้างอยู่รอด และภารกิจสำคัญที่นายจ้างจะลืมไม่ได้ก็คือ การส่งเงินสมทบกองทุนเงินทดแทน จะดีกว่าไหม ถ้าใช้ตัวช่วยดีๆ ที่สำนักงานประกันสังคม พัฒนาระบบไว้ให้นายจ้าง เพราะหากมีตัวช่วยดีๆ นายจ้างก็สบายใจครับ ตัวช่วยที่เราจะแนะนำให้นายจ้างรู้จักก็คือ ระบบ e-rate ซึ่งสำนักงานประกันสังคม พัฒนาวิธีการตรวจสอบ และแจ้งอัตราเงินสมทบประจำปี เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง ที่จะใช้ในการเรียกดูรหัสประเภทกิจการ อัตราเงินสมทบประจำปี และรายละเอียดการคำนวณอัตราเงินสมทบตามค่าประสบการณ์ประจำปี รวมทั้งพิมพ์ใบแจ้งอัตราเงินสมทบได้ด้วยตัวเอง ที่ทั้งหมดนี้ทำได้ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th ของสำนักงานประกันสังคมครับ
วิธีการใช้งานระบบ e-reg ทำยังไงครับ
ไม่ยากเลยครับ แต่ก่อนจะใช้บริการระบบ e-rate นายจ้างต้องลงทะเบียน ขอทำธุรกรรมผ่านทางอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เมื่อได้ User และ Password มาแล้ว ก็ใช้งานระบบ e-rate ได้เลยทันที โดยเริ่มจากการเข้าเว็บไซต์ go.th แล้วลงชื่อเข้าใช้งาน จากนั้นคลิกเลือก e-service แล้วคลิกเลือก e-contribution แล้วเลือกปุ่ม e-rate ได้เลยครับ คราวนี้จะเลือกดูอัตราเงินสมทบตามค่าประสบการณ์ประจำปี หรือว่าดูอะไรก็ง่ายแล้วล่ะครับ นอกจากนั้นยังสามารถพิมพ์ใบแจ้งอัตราเงินสมทบประจำปี แล้วนำไปชำระเงินไม่เกินวันที่ 31 มกราคมของทุกปี หากพ้นระยะเวลาที่กำหนด ต้องชำระเงินเพิ่มอีกร้อยละ 2 ต่อเดือน ของจำนวนเงินสมทบที่ต้องจ่ายนะครับ
สามารถไปชำระเงินได้ช่องทางไหนบ้างครับ
เลือกได้หลายช่องทางเลยครับ ก็คือ 1. ชำระเงินสดหรือว่าเช็ค ณ สำนักงานประกันสังคม 2. ชำระทางไปรษณีย์ 3. ชำระเงินผ่านธนาคารหรือหน่วยบริการ 4 แห่งนี้ครับ 4. ชำระเงินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment กับธนาคารหรือหน่วยบริการเหล่านี้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ ตามช่องทางออนไลน์ และโทรสายด่วน 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
อืมอืมแล้วชมพู่ติดทีมชาติตั้งแต่ตอนเออไม่บอก เป็น10 ปีมาแล้ว
ถ้าทีมชาติเลยจริงๆถ้าเป็นชุดใหญ่เลยน่าจะประมาณ19 18 19ค่ะ
ตอนอายุ18 19
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นธงเล็กเลยเนี่ยก็จะประมาณ10 15ค่ะ
อืม
ธงเล็กนี่ก็คือจะเป็นตัวแทนนักเรียนไทย ค่ะก็จะเป็นเหมือน ตัวแทนทุกโรงเรียนที่เข้ามาคัด มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาโดยเฉพาะ กีฬาชนิดนั้นๆโดยเฉพาะเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่ง
ทำไม เออทำไมเขาเรียกว่าทีมธงเล็กก็คือทีมเยาวชนนะ
ก็เล็กกว่าเยาวชนอีกค่ะ
ถ้าเป็น อ๋อเรียกว่าเยาวชนอีกเหรอ
ใช่ค่ะก็จะเป็นถ้าของวอลเลย์บอลก็จะเป็นต้องเป็น ธงนี้ก่อนต้องติดนักเรียนไทยก่อนเขาเรียกนักเรียนไทยตัวแทนนักเรียนไทย
อืม ทีมนักเรียน
ใช่ค่ะแล้วพอขึ้นเยาวชนเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็น คือเข้าข่าย กระบวนการเดียวของทีมชาติชุดใหญ่เลยค่ะถ้าเยาวชนยุ
อืม
เยาวชนยุวชนเยาวชนแล้วก็มหาลัยโลกเนี่ยค่ะจะเป็นแบบคล้ายๆว่ากระบวนการเดียวที่จะก้าวไปสู่ทีมชาติไทยได้เลย
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนไทยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ติดนักเรียนไทยเนี่ยชุดเนี้ยจะสามารถติดยุวชนเยาวชนได้หรือเปล่า
โอ้โห
อย่างนี้ด้วยค่ะ
เอามีอีกสองขั้นกว่าที่จะติดทีมใหญ่
ใช่ค่ะมันมีประมาณ 3-4 step เลยค่ะที่จะขึ้นไปชุดใหญ่
สามสี่ step อืม